ไมค์ดิจิตอลแต่รับสัญญาณแบบ ยู เอช เอฟ ผสมผสานออกมาแล้วมันมีข้อดีอะไรตรงไหนบ้างนะยังโอเคอยู่ไหมหมุนรอบตัวให้สายมาอันเดียวได้ยิน ได้ยินอยู่ไหมโอเคไม่ได้ยินแล้วนะครับ ก็ได้ไมค์มาเสริมทัพใหม่นะครับผมชื่อรุ่นว่า Comica BoomX-U นะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยจริงๆทางตี๋รีวิวก็มีไมค์อยู่สัก สองสาม ตัวเหมือนกันได้ใช้งานแต่ที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างไมค์สองแบบ นะครับผมเพราะว่ารุ่นเก่าที่ใช้อยู่นะครับผมมันเป็นไมค์แบบ Wireless ซึ่งไมค์ Wireless เนี่ยจริงๆมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการเป็นไมค์ที่กระทัดรัดนะแต่ก็อาจจะเจอในเรื่องของถ้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะถูกรบกวนเรื่องของสัญญงสัญญาณอะไรได้นะครับแล้วก็จะมีไมค์อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นไมค์แบบ ยู เอช เอฟ นะครับที่เป็นเหมือนสัญญาณสัญญาณวิทยุอนาล็อกอะไรแบบนี้การส่งสัญญาณการรับสัญญาณมันจะเสถียรมากกว่านั่นเองนะซึ่งทั้งสองอย่างมาอยู่ในตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น Comica BoomX-U ตัวนี้เดี๋ยวจะมาลองแกะกล่องแล้วเดี๋ยวไปลองพิสูจน์กันดูว่าเฮ้ยการเป็นลูกผสมระหว่าง ยู เอฟ เอช แล้วก็แบบดิจิตอลเนี่ยมันผสมผสานออกมาแล้วมันมีข้อดีอะไรตรงไหนบ้างนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ ชึงเปิดมาเราก็จะเจอกับพรามเป็นกระเป๋าเขามีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับเผื่อใครแบบว่าพกไปนู่นนี่นั่นชอบไปถ่ายงานด้านนอกอะไรแบบนี้ก็เก็บใส่กระเป๋าไปได้เนาะก็มีอะไรบ้างล่ะเปิดมาด้านหน้าก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้เหมือนจะเป็นสายไว้ต่อเข้ากับตัวของกล้องนะครับผมอ่าตัวของกล้องนะ อันนี้เป็นลาวาเลียมีลาวาเลียให้มาสองอันนะครับแล้วก็มีน้องกันลมตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับเผื่อใครแบบไม่อยากต่อลาวาเลียเนี่ยก็จะมีน้องปุ้มๆกันลมมาให้สองอัน จากนั้นก็จะเป็นพวกสายต่างๆละอันนี้เหมือนจะมี สายที่ไว้สำหรับต่อเข้ากับตัวโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมเป็นแบบสามขีดเนาะถ้าใครแบบอยากจะต่อเข้าโทรศัพท์เอาโทรศัพท์อัดเป็นบล็อกอะไรแบบนี้ก็ต่อเข้าได้เลยนะครับมีสาย ยู เอส บี ซี ไว้สำหรับชาร์จสายเดียวแต่ให้มาสามอันดูทรงน่าจะชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี ทั้งสามตัวแต่ให้สายมาอันเดียวแล้วก็จะมีตัวของไว้ไว้ต่อกับตัวของ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเผื่อใครเอาไว้ต่อกับตัวของเรียกว่ามิกเซอร์ใช่ไหมประมาณนั้นอันนี้ก็มีนะครับอ่ะสายสายน้องวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาดูกันที่ดีไซน์ของตัว Comica BoomX-U เลยนะครับทั้งตัวรับตัวส่งเนี่ยหน้าตาอะไรเป็นยังไงบ้างอ่ะแถมแถมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวของตัวรับที่จะมีหน้าจอเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับมีตรงนี้ อืมแล้วก็เป็นตัวส่งก็จะเป็นหน้าตาเกลี้ยงๆไม่มีจอไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ปุ่มเปิด กับปุ่มมิวนะด้านข้างก็จะเป็นพวกอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ตัวรับก่อนละกันตัวรับนะครับก็จะมีหน้าจอไว้บอกแสดงสถานะค่าต่างๆทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ค่าความดังค่าว่าสัญญาณเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยตัวรับตัวนี้เนี่ยก็จะบอกค่าหมดเลยนะครับและจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของการเป็นขนาดแบบไมค์ดิจิตอลแต่รับสัญญาณแบบ ยู เอช เอฟ นั่นคือจุดเด่นของ ยู เอฟ เอฟ ก็คือจะมีเสาสัญญาณนะครับผมที่รับสัญญาณนู่นนี่นั่นซึ่งตัวนี้เขาก็มีเสาสัญญาณนะมันซ่อนอยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับแฟบ แฟบนี่ก็จะขึ้นมาเป็นเสาๆแบบนี้นะครับผมก็จะช่วยให้การรับสัญญาณของตัวรับตัวส่งเนี่ยมันเสถียรและมันก็ทำได้ไกลมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไปมองดูตัวของไมค์แบบ ยู เอช เอฟ อ่ะแบบรุ่นเดิมๆอ่ะจะมีลักษณะแบบใหญ่มากปักเอกมากเลยนะครับแล้วก็มีเสาแบบเสาก้านๆขึ้นมายาวๆเลยแต่ตัวของ Comica BoomX-U ตัวนี้เนี่ยทำให้มันกลายเป็นไมค์ ยู เอฟ เอฟ ที่ขนาดเล็กลงเยอะมากๆทำให้สามารถไปใช้งานได้หลากหลายแบบเวลาติดหัวกล้องไม่น่าจะใหญ่มากเนาะไม่น่าจะเกะกะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในตัวของตัวส่งนะครับก็อย่างที่บอกไปไม่มีหน้าจออะไรเลยนะครับมีเพียงแค่ตัวของไมโครโฟนนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเอาปุ่มๆมาเสียบก็จะกลายเป็นไมโครโฟนแบบในตัวไปเลยตัวนี้ก็จะมีเสาสัญญาณเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีเสาสัญญาณเหมือนกันก็อยู่ด้านข้างก็จะขึ้นมาเป็นอันเดียวแบบนี้จริงๆเก็บไว้มันก็ยังรับสัญญาณได้ดีอยู่ดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวจากนี้เนี่ยเดี๋ยวตี๋ไอซ์จะลอง Comica BoomX-U ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยลักษณะเสียงมันเป็นอะไรยังไงการเก็บสัญญาณได้ไกลขนาดไหนนะอันนี้เนี่ยที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยยังเป็นไมค์ตัวเก่าอยู่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้ไมค์ Comica ตัวนี้ให้เพื่อนได้ฟังดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวลองทดสอบอะไรต่างๆให้ได้ดูด้วยนะครับเรื่องของการระยะห่างนู่นนี่นั่นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเลย
โอเคครับ เดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเราก็จะนะครับมาลองตัว Comica BoomX-U นะครับผมว่ามันจะสามารถใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยรับสัญญาณได้ดีหรือเปล่านะครับในพื้นที่แบบในห้างนะฮะเพราะว่าจะถ้าเป็นตัวก่อนๆที่ตี๋โอได้ใช้อย่างเราใช้เป็นตัว Saramonic นะครับผมซึ่งตัว Saramonic ตรงนั้นน่ะถ้าไปในฝั่งของคนที่มันเยอะนะครับผม สัญญาณมันจะรบกวนกันเสียงสัญญาณมันจะขาดขาดหายหายนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาลอง test กันนะครับผมไปตอนนี้ก็อยู่ในกลางห้างแล้วครับนี่ยืนยันครับว่าซื้อของมาเรียบร้อยแล้วครับแวะซื้ออุปกรณ์ที่ร้าน Zoom Camera นะครับผมจะลองทดสอบไมค์ให้ทุกคนได้ดูว่าเสียงตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในคลื่นที่แบบสัญญาณอยู่เยอะนะครับอย่างเช่นมือถืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปใช้เป็นคลื่น สองจุดสี่ นะครับ มันอาจจะไปชนกับพวกสัญญาณ Wi-Fi อาจจะมีการชนกับพวกสัญญาณมือถืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมแต่ตัวของ Comica เนี่ยมันเป็นการรับสัญญาณจาก คลื่น ยู เอช เอฟ นะครับผมมันก็จะมีความเสถียรมากกว่านะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองหลบอยู่ข้างหลังตัวพี่หมีแล้วกันนะครับ ลองดูว่าถ้าเป็นสัญญาณ สองจุดสี่ เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเสียงจะขาดถ้าเราหันหลังให้หรือว่าเดินไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นสัญญาณแบบ ยู เอช เอฟ เนี่ยมันจะเสียงจะยังอยู่ไหม หลบอยู่หลังพี่หมี ทดสอบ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  อ่าทดสอบทดสอบทดสอบ มาไหมมาไหมมาไหม อ่า อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างเสียงก็ประมาณนี้แล้วกันทดสอบให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทดสอบระยะในเรื่องของระยะไกลกันบ้างดีกว่าไป
โอเคตอนนี้ตี๋ไอติดไมค์ของ Comica BoomX-U เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปไปรอดูว่าเฮ้ยมันเสียงมันเปลี่ยนขนาดไหนนะครับ character เสียงกับตัวเก่าตัวใหม่มันเปลี่ยนมากน้อยขนาดไหนโอเคเดี๋ยวจะลองมาทดสอบในหลายๆด้านนะครับเรื่องของว่าเฮ้ยปกติเนี่ยไมค์ที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับเวลาถ้าเราติดด้านหน้าเนี่ยแล้วเผอิญหันหลังไปเดินคุยอะไรแบบนี้นะครับผมมักจะเกิดปัญหาเรื่องของสัญญาณขาดขาดหายหายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส นะครับผมที่เรื่องของสัญญาณอะไรเงี้ยจะเข้มข้นมากกว่าเดี๋ยวลองเดินหันหลังให้ดูก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยเสียงพอเราหันหลังปุ๊บมันจะขาดขาดไหมนะครับอ่ะโอเคเดินหันหน้านิดนึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะฮะหันหลังแล้วหันหลังแล้วนะครับอ่ะหมุนรอบตัว หมุนรอบตัวยังโอเคอยู่ไหมหมุนรอบตัวก็น่าจะสบายสบายเนาะหมุนรอบตัวก็สบายสบายหันหลังเดินไปมา อันนี้ก็เป็นข้อดีของ ไมค์แบบ ยู เอฟ เอช นะครับผมที่แบบว่าเราหันหลังนู่นนี่นั่นให้กับกล้องไงแบบเนี้ยสัญญาณมันก็ยังคงจะคมชัดอยู่นั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเฮ้ยตัวของ Comica BoomX-U ตัวนี้เนี่ยเรื่องของระยะห่างเนี่ยเราเดินออกจากกล้องเนี่ยมันจะได้ไกลขนาดไหนนะครับอันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าตี๋ไอใช้โดรนด้วยนะครับผมดูว่าเฮ้ยมันจะตัดเสียงโดรนอะไรยังไงเผื่อใครมีดงมีโดรนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเดินเลยแล้วกันว่าเก็บเสียงได้ไกลกันขนาดไหนนะครับอ่ะไป ตึ๊บ เดินไปอยู่นะครับประมาณเอ่อ เท่านี้ น่าจะยังได้ยินอยู่สบายสบายแหละ สบายสบายแหละเนาะเดินไปเดินไปตึ๊ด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  อ่ะฮะ ดูว่าขาดหรือยังยังได้ยินอยู่เนาะถ้าถ้าได้ยินถ้าได้ยินยกมือขึ้นถ้าไม่ได้ยินเอามือลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอ่ะหลุดโค้งมาหนึ่งโค้งแล้ว หลุดโค้งมาหนึ่งโค้ง ได้ยินอยู่ไหม ก็เดินเบี่ยงออกมาทาง สะพาน ได้ยิน ได้ยินอยู่ไหมไม่ โอเคไม่ได้ยินแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณระยะทางก็น่าจะประมาณ ร้อยเมตร ร้อยเมตรได้มั้ง ห้าสิบ ประมาณห้าสิบเมตร เอ่อทำไมทำไมห้าสิบเมตรเองหรือว่าเราไม่ได้เอาเอาตัวเสาอากาศออกมา อ่ะ test อีกที test อีกทีนี่เอาเสาอากาศออกมานะ เสาอากาศออกมาช่วยไหมช่วยไหม ช่วยไหมเบียง ช่วยไหม ฮัลโหลฮัลโหล test ครับ เอ๊ะได้ยินเปล่าไม่น่าได้ยินละมั้งไม่รู้ว่าได้ยินว่าเสาอากาศมันจะช่วยไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะครับ อ่าเข้าต้นไม้ไปแล้วได้ยินอยู่ อ่าเหมือนเอาเสาออกมาแล้วยังช่วยนะได้ยินอยู่เนาะได้ยินอยู่ก็หลังจากที่ได้ออกไป test นะครับผมให้เพื่อนได้เห็นได้ดูกันว่าเฮ้ยระยะห่างมันได้สักประมาณเท่าไหร่เวลาหันหลังเนี่ยไม่เจอกันตัวรับตัวส่งเนี่ยเสียงจะขาดไหมเหมือนกับตัวดิจิตอลไหมนะครับผมก็ได้ลองมาให้เรียบร้อยนะหันหลังไม่เจอตัวเครื่องหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนรอบตัวไปมานะครับหมุนรอบโลกก็ว่ากันไปนะครับผมเสียงก็ไม่หายนะครับผมเสียงไม่ขาดด้วยนะครับแต่ในเรื่องของระยะห่างตัวนี้เนี่ยจากที่ ตี๋ ice test นะครับผมตัวของ Comica เขาบอกว่าได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแต่ ตี๋ ice รู้สึกว่าถ้าเอามาใช้จริงๆไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาจจะเป็นเฉพาะที่ของ ตี๋ ice ที่มันมีเสาไฟฟ้านู่นนี่นั่นด้วยหรือเปล่านะครับผมเลยทำให้ มันได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับประมาณนั้นเสียงก็จะค่อยๆขาดไปนะครับผมแต่ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะอาจจะมีแบบต้นไม้นู่นนี่นั่นขวางทางด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ถือว่าอ่ะก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคนะครับผมกับการใช้งานต่างๆประมาณ แปดสิบ เมตรโอ้โหก็ไกลแล้วนะอันนี้ลืมบอกไปนะว่าตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมใช้ไมค์เป็นของ Comica BoomX-U ตัวนี้ตลอดเลยนะครับอ่ะนะมาฟังเสียงกันไปเรื่อยๆนะก็จะแบบรู้สึกว่าเอ่อเสียงตัวของ Comica BoomX-U ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีความแหลมๆนิดนึงถ้าลองไปเทียบกับตัวของต้นคลิปนะที่ใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับจะมีความต่างในเรื่องของเสียงแหลมๆมันจะต่างกันนิดนึงนะครับผมตัวตัวตัวนั้นจะทุ้มๆหน่อยแต่ตัวนี้อาจจะแหลมๆนะฮะถ้าใครที่ชอบแบบเสียงแหลมๆหน่อยบางคนเสียงต่ำเนี่ยจะให้มีโทนแหลมขึ้นมานิดนึงเนี่ยอาจจะมองเป็น Comica BoomX-U ตัวนี้นะฮะและนอกจากเรื่องของคุณภาพเสียงอะไรแล้วเนี่ยเรื่องของฟีเจอร์ที่เขาให้มาก็มีนะก็มีนะครับผมอย่างเช่นการตัดเสียงแบบ low cut เออคือยังไงคือมันจะตัดเสียงในตัวของเสียงที่อยู่ในย่านต่ำๆเสียงอื้ออึงเสียงหึงหึงอะไรประมาณนี้นะครับเสียงพัดลมเสียงอะไรแบบนี้ที่มันแบบเข้าๆจะเข้ามาในไมค์นะครับเขาสามารถตัดได้ด้วยการไปกดที่ตัวของตัวส่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินใช่ไหมครับแต่เรากดย้ำไปอีกรอบเนี่ยไฟจะกลายเป็นสีม่วงก็ถือว่าเข้าสู่โหมดของ low cut เรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้นะครับเวลาเราแบบว่าไปในสถานที่ที่มีแบบคนใช้เรื่องของสัญญาวิทยุวิทยุเยอะๆเนี่ยมันบางทีมันอาจจะไปชนกันได้ในในบางโอกาสนะครับผมก็สามารถทำการ pairing ได้เลยนะ pair ได้ใหม่เลยนะครับง่ายๆเลยให้เราเปิดตัวส่งเนี่ยทิ้งไว้นะแล้วก็ไปที่ตัวรับนะครับผมกดปุ่มที่เป็นรูป พระอาทิตย์นะแล้วก็เลือกหัวข้อ pair กับตัวนั้นๆนะครับเราก็กดไปจากนั้นก็เอาตัวของ ไอ อาร์ ที่อยู่ด้านข้างเครื่องกับตัวหัวเครื่องตัวรับเนี่ยมาจ่อกันนะครับผมมันก็จะทำการหาช่องสัญญาณใหม่ที่เป็นช่องสัญญาณที่ว่างนะครับผมแล้วก็เข้าไปใช้ตัวนั้นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแค่นั้นมันก็สามารถ pair และเราใช้งานได้เลยง่ายๆเลยนะฮะและในส่วนของใครที่แบบว่าอ่ะเสียงอาจจะไม่ได้ดังเหมือนตี๋ไอซ์แล้วบางคนแบบว่าสัมภาษณ์กันสองคนคนนึงเสียงดังคนนึงเสียงเบานะครับก็สามารถปรับเสียงได้เลยในตัวรับนะครับผมปรับเสียงได้เลยว่าจะให้เป็นไมค์ตัว A เนี่ยเสียงระดับไหนไมค์ตัว B เป็นเสียงระดับไหนนะครับผมปรับได้ศูนย์ถึงสิบห้าเลยนะครับมีให้เลือกเลยอย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวของ Comica Boom เอ็กซ์ ดี ที่แต่ไอ้ก็เคยลองมาเหมือนกันนะตอนนั้นจะปรับเสียงได้ไม่ได้เยอะมากเท่ากับตัวนี้นะครับผมอันนี้จะกว้างมากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับใครได้เอาไปใช้ประยุกต์ในงานหลากหลายเลยมีคนเสียงดังคนนึงเสียงเบาคนนึงเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะ ช่วยประโยชน์ให้เพื่อนๆได้เยอะมากๆเลยนะครับและถ้าพูดถึงเรื่องของราคานะครับผมเซตที่ตี๋ไอซ์ได้มาตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นของ ยู สอง นะที่มีหนึ่งตัวรับกับสองตัวส่งนะครับเซตนี้เนี่ยจะอยู่ในราคาประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับผมถ้ายังไงถ้าใครสนใจเนี่ยตี๋ไอซ์จะทิ้งลิงก์นะครับผมทิ้งวาร์ปเข้าไปตามดูกันได้ที่ใต้คำอธิบายนะครับผมใครสนใจก็ลองเข้าไปดูแล้วกันหรืออยากจะให้ตี๋ไอซ์ test อะไรเพิ่มเติมอยากจะให้ลองตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเพิ่มเติมได้นะครับผมอาจจะไปลองส่วนนั้นแบบลึกๆเพิ่มเติมให้อีกนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะครับผมเผื่อมีใครแบบว่ากำลังตามหาไมค์ติดปกเสื้อหรือว่าไมค์แบบไว้ใช้ในงานอัดวิดีโอต่างๆเนี่ยก็จะได้เอาตัวของ Comica Boom XU ตัวนี้เนี่ยไปพิจารณาด้วยนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไปด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ